ถอยมาตั้งหลักก่อนแล้วเนาะมันวัดกัน
เรื่องแจ็คนี่มันลม
บัดเบียดครับบัดเบียด มันย้อนหนามันตกท้องสร้างนะกู
ไหนเหยื่อครับนี่เหยื่อ เหยื่อบัดเบียดครับ
บัดเบียดครับตัวนี้
ของ ยี่ห้อไหนครับบัดเบียดครับ
ของลุงโอครับผม
อ๋อ
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบต่อ
ยอด อุ้มเชื่อนะครับ ห้าวกำลังอัดครับ หน้าตักพี่นะตัก
ใหญ่ครับใหญ่
เรียบร้อยนานครับ
เอาลากเลย
ถ่ายถ่ายนั่นเทือปลาลุดถ่ายนั่นลากเข้ามาเงี้ยลากเข้ามาคันตรงๆครับคันตรงๆ โอ้โหแมลงภู่ครับ ของแท้ครับ
ชิปเปอร์ครับใหญ่ครับตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสี่กิโลครับ
เออมา
สี่กิโลมีแล้วครับ
มาเลยครับอ้าว
เอ๊ะ
แมลงภู่ครับโทฟี่ครับ
แรงคู่ครับโทฟี่ครับต้องถ่ายออกขึ้นลงนะครับอุ้ยโอ้โห ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ โอ้ใหญ่มากครับ สี่กิโลครับ
จับกลางครับจับกลางครับ กลางครับกลางท้องโอเคครับสวยครับ สวยครับ ปีชาครับ
มาบอก
เดี๋ยว